สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ในวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่กระผมจะได้พาพี่น้อง ชาวชมรมส่งสการล้านนาเขตลำปาง เขตลำพูน เขตเชียงใหม่ ตลอดจนพี่น้องชาวชมรมส่งสการล้านนาในเขตพื้นที่ใกล้เคียงทั่วราชอาณาจักร จะได้พาพี่น้องชาวชมรมส่งสการทุกท่านมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลศพ พิธีสวดพระอภิธรรมศพพระอธิการผวน ปญฺญาวุโท อายุ 80 ปี พรรษา 10 อดีตเจ้าอาวาสวัดแม่อิบ ตำบลบ้านกิ่ว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ซึ่งในวันนี้กระผมจะพาพี่น้องทุกท่านเข้าไปชมภาพบรรยากาศด้านในว่าสถานที่การจัดงานพิธีบำเพ็ญกุศลมีบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับ
อย่างจะเหาะจะตานคือรถวัยรุ่น รถควันออกต่อไอเสียจุนจุนจุนคือรถคนขับบ่กั๋วต๋าย รถกัน
ตรงบริเวณที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ครับ ภาพตรงด้านหลังเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าก่อนที่จะเข้ามาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลศพ พิธีสวดพระอภิธรรมศพ ท่านพระอธิการผวน ปญฺญาวุโท อดีตเจ้าอาวาสวัดแม่อิบ ตำบลบ้านกิ่ว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งตรงด้านหลังตรงเนี้ยจะมีการคัดกรองตามนโยบายที่ของรัฐบาลที่เขาเรียกว่าอะไร ป้องกันโรคโควิด-19 นะครับ ตรงจุดนี้ก็คือเป็นจุดคัดกรองจุดแรกที่ทุกคนจะเข้าไปร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลศพกันได้เลยนะครับ
ครับ เอา ช่วงนี้ฟังแห่จากสิงห์ขอน ขจรศิลป์นะครับ บ้านกิ่ว บรรเลงงานศพของหลวงป้อผวน ปัญญา ครับ ขณะนี้ประธานในพิธีก็กำลังจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับ ลำดับต่อไปตั้งอกตั้งใจไหว้พระรับศีล ฟังสวดแผ่เมตตา รับพรแล้วก็แผ่เมตตาเป็นลำดับต่อไป
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
กลับเข้ามาเลยครับปอจารย์น้อง วันนี้มาไกลนะคือหลายรอบหน่อย ขอบคุณครับกำลังมาครับ แม่มาครับแม่มาอาแต่แม่มานะครับแม่ ผู้ใหญ่ประเภทเลยอ่ะ พออาจารย์นั้นมา อาจารย์นั้นมาครับ พออาจารย์มาแต่มาเนาะ มันยาหน่อยนะครับ ครับอ่ะคนใกล้ๆครับประเคนพระเลย เอาละครับมีตัวแทนไปแล้วเอายาน้ำยาเลยครับเด้อ น้ำแผ่เมตตาแจกไปเลย ตั้งอกตั้งใจ ตอนพระสงฆ์องค์เจ้าขึ้นยะถาก็ขึ้นถาลงก็
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชัน